ค่ะประเภทของหลักสูตร หลักสูตรประเภทต่างๆจะเกิดขึ้นตามลำดับและหลักการพร้อมทั้งการปฏิบัติในแต่ละแบบได้รับอิทธิพลมาจากการเปลี่ยนแปลงทางความคิด ความนิยมและทฤษฎีทางการศึกษา หากผู้อ่านพิจารณาพัฒนาการของปรัชญาการศึกษาซึ่งอยู่ในเรื่องปรัชญาการศึกษากับการพัฒนาหลักสูตร ช่วยให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตรแต่ละประเภทดีขึ้นค่ะ ประเภทของหลักสูตรแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง เนื้อหาหลักสูตร เป็นหลักสูตรที่เก่าแก่ที่สุด แต่ยังใช้มาจนถึงปัจจุบันในบางประเภทในบางประเทศ การสอนจะดำเนินไปตามลำดับของความรู้ที่หลักสูตรกำหนด ทำให้การสอนดำเนินไปตามลำดับ ก่อให้เกิดการเรียนรู้แบบเฉยชา การสอนจะยึดตำราและแบบเรียนเป็นหลัก เน้นการให้ของครูและการรับของนักเรียน หลักสูตรสหสัมพันธ์ เป็นหลักสูตรที่พยายามจะแก้ปัญหาที่เกิดจากหลักสูตรแบบเนื้อหาวิชา แต่ปัญหาที่มุ่งแก้มากที่สุดคือ ปัญหาเกี่ยวกับการขาดการผสมผสานของความรู้ หลักสูตรสหสัมพันธ์ได้รวมเอกวิชาต่างๆที่มีเนื้อหาสาระใกล้เคียงกัน สาม หลักสูตรเพื่อชีวิตและสังคม เป็นหลักสูตรที่ถูกคาดว่ามีคุณค่ามากที่สุดสำหรับผู้เรียน การจัดหลักสูตรแบบนี้ได้ยึดเอาสังคมและชีวิตเป็นหลัก เพื่อผู้เรียนจะได้นำความรู้ไปประยุกต์ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สี่ หลักสูตรกิจกรรมหรือประสบการณ์ หลักสูตรแบบนี้ยึดเอาประสบการณ์และกิจกรรมเป็นหลัก สร้างขึ้นเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องของการเรียนแบบเฉยชา และเพื่อแก้ไขความไม่คำนึงถึงความต้องการและความสนใจของเด็กค่ะ ห้า หลักสูตรแบบแกน หลักสูตรแบบนี้มีลักษณะของการผสมผสานของเนื้อหาวิชา มุ่งหมายที่จะสนองความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ สิ่งที่จะเรียนจะมีความสัมพันธ์กับประสบการณ์ และชีวิตของผู้เรียน หลักสูตรประกอบไปด้วย สิ่งที่ทุกคนจะต้องเรียนและจัดเนื้อหาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และในเวลาเดียวกันเน้นการเรียนรู้แบบด้านวิชาการอย่างเป็นระบบระเบียบอีกด้วยค่ะ